สวัสดีครับเพื่อนๆ อีพี่อีน้องครับ มื้อนี้มาแปลกเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิพาไปเล่นฮานอย สิพาไปเที่ยวฮานอยมื้อนี้ครับ ผู้ใดมักไปเที่ยวทั้งฮานอกฮานอยนี่เนาะครับ ขอเสียงในเด้อครับ ขอผู้ละไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอามาลงให้คือเก่าครับ ขอผู้ละหนึ่งไลค์ครับ 20 กว่ามื้อแล้ว ยังบ่ทันหลุดจักมื้อครับ เตรียมปากกาไว้เด้อ เพิ่นบอกว่าการลงทุนนี่ได้หน่อยดีกว่าเสียทุนว่าซั่น คันเฮามีหลักเนาะ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง จดเบิ่งเบิ่งไว้เล่นๆ สักก่อนก็ได้ครับ อย่าฟ้าวเชื่อ เตรียมปากกาไว้แล้วบ่ครับ 74 78 72 73 44 48 42 43 88 82 83 มีตัวในใจแน่บ่ครับ มีตัวมักแน่บ่ เพิ่นให้เจาะที่ 8 ครับ ให้เน้นที่ 8 เป็นนอยธรรมดาเด้อครับเด้อ ลองเบิ่งครับ บ่ทันต้องเชื่อก็ได้ จดไว้ซะก่อนก็ได้ครับ จดไว้เบิ่งซะก่อน อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเอามาลงให้ซุมื้อซุมื้อ เพราะผมก็เบิ่งมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ มั่นใจแล้วจั่งค่อยเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิว่า <laughs> บักหมูมื้อนี้มาแปลกว่าซั่น <laughs> พาไปเล่นฮานอยครับ พาไปเที่ยวฮานอยมื้อนี้ ไปเที่ยวไกลแหน่จักหน่อยเนาะ จดไว้แล้วบ่ครับ คันจดบ่ทันก็รีเบิ่งใหม่เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ให้นำ กดกระดิ่งไว้นำครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลงมันก็สิได้ดีดขึ้นให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างซะก่อนครับ อย่าฟ้าวเชื่อ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย